สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแอนนี่ฟอร์ดจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้พิเศษแอนพา Ford Everest คันนี้จะเป็นรุ่น Bi-Turbo นั่นเอง เป็นสี DEEPCRYSTRALBLUE นะคะ ก็คือสีน้ำเงินเนาะ ช่วงนี้แอนจะรีวิวสีนี้ให้ดูค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเป็นสีฮอตฮิตแล้วก็เป็นสีที่ขายดีมากๆเลยสำหรับสีนี้ สีพิเศษคันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้าเลย แล้วก็ให้แรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะคะ แถมยังมีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ครบด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถก็มีมาให้นะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวขณะขึ้นทางลาดชัน ระบบช่วยทรงตัวขณะลงทางลาดชัน แล้วก็ยังมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ย เดี๋ยวแอนจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมว่าแอนได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้บ้างเนาะมาเริ่มกันเลย เริ่มจากด้านหน้านะคะ ได้เปลี่ยนกระจังหน้าให้เนาะ เป็นกระจังหน้ารูปม้ามัสแตงนะคะ ส่วนตัวม้าเนี่ยรอบตัวม้าจะมีไฟ ตัวโลโก้ม้าจะเป็นสีโครเมียมนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดบนตัวกระจังหน้าแบบนี้เลย ก็จะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น คันนี้แอนจะแต่งให้สไตล์สปอร์ตออฟโรดนะคะ แล้วก็สำหรับตัวใหม่โมเดลใหม่นะคะ ที่เป็นรถที่จะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ จะมีอะคริลิกคำว่า EVEREST อะค่ะ ติดมาให้บนฝากระโปรงหน้าแบบนี้แล้วนะคะ แบบนี้เลยจะเป็นสีโครเมียมนะ อ่า รุ่นนี้ไฟหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วย และยังสามารถ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ พร้อมไฟวิ่งกลางวัน ตัวไฟวิ่งกลางวันเนี่ยจะติดตลอดเวลาเลยนะ แอนได้เพิ่มในส่วนของครอบไฟหน้าเข้าไปให้นะคะ ก็จะทำให้รับกับกรอบของตัวกระจังหน้าที่แอนติดตั้งเพิ่มให้ แล้วก็ ดูดุดันมากขึ้นด้วย อ่า ไฮไลท์เลย คันนี้ได้ติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ต VICTOR ให้นะคะ แบบนี้เลย งานติดตั้งผ่านศูนย์นะคะ วันที่ลูกค้ารับรถเนี่ย อุปกรณ์ที่แอนติดตั้งให้ทุกชิ้นมีการแจ้งคุ้มครองเพิ่มให้ในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดเคลมแล้วจะเคลมได้ไหม เคลมได้แน่นอนนะคะ แอนแจ้งความคุ้มครองให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาให้ทั้งหมด หก จุดแบบนี้เลย ชุดสเกิร์ตที่ติดตั้งเข้าไป ระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างยังสามารถทำงานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีพิเศษก็คือเขาจะมีระบบเบรกอัตโนมัติมาให้ด้วย รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนมาให้ด้วยนะคะ นอกจากจะมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาให้แล้วเนาะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ แต่ว่าอันนี้แอนได้เปลี่ยนให้นะคะ เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นั่นเอง จะเป็นแสงสีขาวนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัดเส้นของถนนได้ดีมากขึ้นในเวลากลางคืนนะคะ ก็จะทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นด้วย นอกจากจะสวยงามแล้วก็ยังมีประโยชน์นะคะ ด้านข้างจะเห็นว่าเราติดตั้งเป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ อันนี้เป็นแบบแนบกับตัวถังรถยนต์เลยเป็นขนาด สาม นิ้วสีดำด้านนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมกับชุดสเกิร์ต VICTOR นั่นเอง แล้วก็ไฮไลท์แอนเปลี่ยนแม็ก Fuel ให้นะคะ อันนี้เป็น Fuel แทนนะคะ Fuel Vapor ขนาด ยี่สิบ นิ้ว พร้อมกับยาง บี เอฟ ซีรีส์ยางคันนี้จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลย แล้วก็เป็นรุ่นที่มีระบบ ตรวจวัดลมแรงดันลมยางให้ด้วยนะคะ แล้วเวลาที่แอนเปลี่ยนล้อให้อะค่ะ ระบบตรวจวัดแรงดันลมยางยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ แอนถอดมาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้านะคะ เป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้น พร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นวัดลิงก์แล้วก็พร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนอื่นๆที่เป็นโครเมียมนะแอนครอบเป็นสีดำด้านให้หมดเลย ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเป็น Bi-Turbo เขาจะมีสัญลักษณ์ว่า Bi-Turbo อยู่ที่แก้มของกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างจะมีขนาดใหญ่ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าด้วยพร้อมไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบ lane keeping ให้ด้วย อ่า ส่วนเบ้ารองมือแอนก็ติดตั้งเพิ่มให้ด้วยนะคะ แบบนี้ ด้านข้างก็จะติดสติกเกอร์เป็น Unique EVEREST ให้นะคะ พาชมภายในนะคะ ภายในรุ่นนี้เขาก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง แล้วจะมีscuff plate นะคะ เอเวอเรสต์มาให้แบบนี้เลยนะ แอนได้ใส่ติดตั้งเพิ่มในส่วนของพรม ห้า ดี นะคะ อันนี้จะเป็นสีดำด้ายน้ำเงิน อ่า รุ่นนี้ไฟหน้าก็ตั้งออโต้ได้แล้ว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับสูงต่ำได้ แล้วก็มีmultifunction มาให้จากโรงงานแล้ว พร้อมมี Adaptive Cruise Control แบบตั้งรักษาระยะห่างจากคันด้านหน้าได้ สี่ ระยะด้วย ซึ่งลูกค้าสามารถกด ตั้งค่าได้จากตัวพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถเพิ่มความเร็วแล้วก็ลดความเร็วได้จาก multifunction ที่พวงมาลัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ภายในค่ะ เขาจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็น Sync สามใหม่แล้ว สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีตัว Navigator มาให้ รวมถึงมีระบบ ช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ รุ่นนี้จะมีมาให้แล้วนะ แต่มีข้อแม้ว่าลูกค้าจะต้องต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เปิดให้อนุญาตโทรช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ระบบถึงจะทำงาน Airbag แตกหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงทำงานนะคะ ระบบถึงจะทำงานให้นะ กระจกมองหลังจะเป็นตัดแสงรบกวนเรียบร้อยแล้วแอร์นะคะ จะเป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาอิสระแล้วนะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ จะเป็นเกียร์แบบก้าวกระโดด แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ก็จะมีโหมดถนนปกติเป็น normal เนาะ โหมด หินโคลนทรายถนนลื่น ตัวนี้จะใช้ควบคุมในส่วนของขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็จะมีdiff lock เฟืองท้ายด้วยนะคะ มีระบบถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัติด้วยนะคะ ปิดเซ็นเซอร์หน้าก็มีมาให้นะคะ จะมีปุ่มควบคุมอยู่ตรงนี้ ในคลิปอื่นๆที่แอนเคยลงรีวิวไว้นะคะแอนจะมีอธิบายการใช้งานส่วนนี้ละเอียดเลยลูกค้าสามารถกลับไปย้อนดูได้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมี diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ กุญแจรุ่นนี้ก็จะเป็น push start เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวแอนจะพาไปชมรอบๆคัน จะมี panoramic moonroof มาให้ด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆคันนะคะ จริงๆแล้วชุดแต่งสามารถติดตั้งได้ทุกรุ่นเลยนะคะอ่าแล้วก็แอน wrap สติกเกอร์ให้ด้วยนี่จะเป็นสีดำด้านนะ อีกอย่างหนึ่งไฮไลท์เดี๋ยวแอนขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะไฟท้าย แอล อี ดี แบบเต็มดวงนั่นเองนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นโคมแดงนะ ส่วนไฟท้ายจะมีให้ลูกค้าเลือกสองสี ก็คือเจ้าตัวโคมดำกับโคมแดง แล้วก็จะสังเกตว่าอันนี้แอนเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะคะ ไฟเขาจะวิ่งเป็น step แบบนี้ เวลาที่ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะวิ่งเป็น step แบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของคาดท้าย อันนี้จะเป็นคาดท้ายสีดำเงานะ เวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกไฟจะขึ้นเป็นสีแดง ส่วนเวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ไฟจะขึ้นเป็นสีขาวนั่นเองอ่าเดี๋ยวเรามาดูชุดสเกิร์ต VICTOR ด้านหลังกันบ้างนะคะ จะมีท่อคู่นะคะ แบบนี้เลย ทั้งสองฝั่งแล้วก็ไฟตัดหมอกล่างอ่าแอนเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้ก็จะทำให้เด่นมากขึ้น แล้วก็ดูสปอร์ตสวยงามมากขึ้นนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาทั้งหมด สี่ จุดแบบนี้เลย รวมถึงมีระบบตรวจมุมอับด้วย ระบบเตือนเวลาถอยออกจากซองจอดด้วยนะคะ ถ้ามีรถสวนมาเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ดัง แล้วก็มีรูปไฟขึ้นที่ตัวกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเลยเนาะ ด้านนี้แอนเพิ่มครอบฝาถังสีดำด้านให้จะเป็นของ EVEREST เลยนะคะ แบบนี้ สติกเกอร์ Unique EVEREST แอนก็จะติดตั้งให้ทั้งสองฝั่งเลยแบบนี้นะคะสำหรับชุดแต่งตัว EVEREST อะค่ะแอนมีลงรีวิวไปเยอะมาก อยากได้แบบไหนเนี่ยลูกค้าสามารถส่งลิงก์คันที่ดูนะคะ เข้ามาหาแอนก็ได้แล้วเดี๋ยวแอนจะช่วยดูให้นะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็มีแคมเปญให้เลือกต้องบอกว่าแคมเปญเยอะมาก แต่ว่าแอนจะจัดแคมเปญให้เหมาะกับความต้องการของลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้เลย ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลย แล้วก็ต้องบอกว่าลูกค้าที่สอบถามเข้ามาค่ะ แอนตอบเองทุกเคสนะคะ ไม่ได้ตั้งเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ หรือถ้าอยากได้ข้อมูลไวๆแอนแนะนำว่าโทรหาแอนดีกว่าเนาะบางทีแอนติดติดส่งมอบรถติดลูกค้าหน้าร้านแอนก็จะตอบช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ตอบไม่ทันแต่ว่าถ้าเสร็จธุระแล้วแอนก็จะทยอยตอบลูกค้าให้ครบทุกๆท่านเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะแอนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Channel Ford by Annie ไว้ให้แอนนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวคลิปต่อๆไป ถ้ามีรถ รุ่นอื่น เปิดตัวใหม่แต่งสวยๆหล่อๆแอนจะมารีวิวให้ดูก่อนใครเลยเนาะสำหรับวันนี้ขอรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย